ใต้อุโมงค์ครับนี่อุโมงค์ครับ พอดูนะเนี่ยอุโมงค์ก็จะมีเนี่ยอุโมงค์ฮะ ใต้นี้ก็จะมีต้นไม้หลาย ๆ อย่างเลยครับ จะมีน้องไบร์ทมาดูด้วยนะครับช่วงนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ ก็เห็นไหม มันก็จะมีอุโมงค์ครับ
โอ้เจ็บ
โอ้นี่ฮะ มันจะมีรังผึ้งเดี๋ยวนี้ครับ มีรังผึ้ง
ตาแต่อยู่
อ่ะเนี่ยกำลังไลฟ์สดอยู่เด็กๆก็อย่าเก็บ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 
เจ็บอ่ะ
นี่ฮะก็ประมาณ อันนี้ประมาณ2เกือบ3 ปีกว่าๆนะ เกือบ3 ปีทั่วทีเพื่อนเกือบ3 ปีนะครับ นี่ฮะเด็กๆก็จะมานะฮะ
ตาแตงเอ้าตา
นี่
นุ่น
บรรยากาศนะครับ นี่ก็ต้นไม้ก็เริ่มสูงแล้วนะครับ มีอะไรครับ มีลูก ไรเบอรี่ ต้นหม่อนนะฮะ
โอ้ตาแต่เอาให้หนูหน่อย
เนี่ยครับปีนนะครับมันมีลูกหม่อน
ตาแต่
นะ
ให้หนูหน่อยเดี๋ยวให้พี่ไบเอาให้
ไปดูด้วย
นู่นทางนู้นทางนู้นมีอยู่
พี่ไบค่ะน้องจ้า
บรรยากาศนะครับ
เดี๋ยว
มาฝากคุณกันอันนี้แต่ก่อนมันก็จะมีต้นแคผมปลูกต้นแคผมตัดต้นแคไว้ ออกตั้งเยอะแล้วนะครับ
พอแล้วพ่อหมอไม่ไป
กล้วยมะละกออะไรเงี้ยทุเรียนก็ยังมีแถวนู้นมีทุเรียนผมปลูกไว้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าทุเรียนฮะ
หอตรงนี้มันจะมีด้วยนะ
นี่นะฮะ
และ
ไผ่อุโมงค์ฮะนี่ต้นมะพร้าวก็เริ่มโตแล้วนะฮะเนี่ยมะพร้าว
นั่นกล้วย
ออกกล้วยก็มีนี่กล้วยนี่กล้วยครับ
โอ้โหมดกัด
เห็นบรรยากาศเนาะนะครับ นะพี่ป้าเอสร้องเสียง โอ้ ธงชาติ เด็กๆนี่นะฮะดูบรรยากาศครับ
เดี๋ยวจะกิน
สุดยอดนะ
เอากีตาร์ใส่ในกระเป๋าหน่อยดีกว่า
นี่ฮะ มันก็เริ่มสูงนะครับประมาณ
ตาแตง
นี่ อันนี้ก็จะเป็นป้ายตรงนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์นะฮะ อันนี้ปิดไปแล้ว เพราะว่าพอดีมีฝนเยอะก็เลยปิดโซลาร์เซลล์ไว้ก่อนนะครับนี่พลูดูสิพลูครับ นี่พลูครับ
โอ้ย
สวยงาม
โอ้ยโอ้ยโดน
ต้นพลูฮะ
หนามอ่ะ
เราจะไปยังไงกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินมาทางนี้ก่อนนะครับ เนี่ยเดินมาทางนี้ก่อนนะครับ
มาแล้ว
จริงๆเดี๋ยวจะพาเด็กอ้อมคลองนะฮะ
ไม่แม่เราก็ไม่รอแล้ว
นำหน้าที่ครับเด็กๆเดินนะครับ เดินนำหน้าเลยนะครับ เด็ก3คนครับ จะพาเที่ยวนะครับ ต้นอะไรครับ ต้นอะไรครับ
ต้นกล้วยต้นกล้วย
อ๋อนั้นต้นกล้วยนะครับต้นกล้วย
อันนั้นเหรอ
อันนี้ต้นพะยูงครับนี่ต้นพะยูงครับ
นั่นอะไรอะ ต้นกล้วย
อันนี้ต้นกล้วยนะครับ
ต้นกล้วยอีกแล้ว
ครับต้นกล้วยใช่ไหมครับ
ต้นกล้วยเยอะอันนี้ต้นกล้วยเยอะ
นี่
ต้นกล้วยอีกแล้ว
ก็จะมีต้นไม้แซมกัน
อุ้ย
ต้นกล้วยแล้วก็
ตามมาเร็ว
นะครับ เด็ก3คนกำลังเดินนำหน้านะครับ เดี๋ยวจะให้ลงข้ามคลองกล้าข้ามคลองหรือเปล่าครับ นี่ครับ นี่มันก็จะมีต้นไม้
ถ้าหนูกระโดดนะหนูกลัวนะหนูตก
นี่ครับ แถวนี้ก็ต้น
กล้วย ต้นกล้วย
เนี่ย อันนี้ก็ต้นอันนี้ต้นกระท้อนครับกำลังจะโต
อันนี้ค่ะต้นกล้วยนะคะ
สูงประมาณเมตรกว่านะฮะต้นกล้วยนะครับนี่นะฮะ
อันนี้ก็ต้นกล้วยอยู่ในยาย อันนี้ต้นอันนี้นะคะเป็นต้น
อันนี้ต้นไอ้พยุงนะครับ
พยุง
พยุงนะครับ
พยุงค่ะแต่อันนั้นก็ต้นพยุง
พยุง ใช่นะครับ
อันนี้คือ ต้นพยุงค่ะ
ครับผมเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ
เอ้าถ้าหนู
อันนี้ต้นลูกยางครับนี่ลูกยางครับ
ต้นกล้วย หน
นี่ลูกูยางนะครับ
ข้ามอันนี้ต้นกล้วยนะคะ
ลูกยางแล้วก็อันนี้คือต้น
หนูจะเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
อะไรนะ
มันต้นอะไรอ่ะ
นะครับนี่นะฮะนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆนะครับต้นไม้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ
ต้นกล้วยนะคะ
นะครับ
เร็ว นี่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาเด็กๆนะครับไลฟ์สดช่วงนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ อันนี้มาแวะเยี่ยมโคกหนองนาดีเจโมเดลครับเกือบ3 ปีดูสิครับต้นไม้ที่เราปลูกนะครับก็จะมี ต้นกล้วยแล้วก็จะมีต้นไม้แซมอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ
อันนี้ใหญ่มาก
อะไรครับโอ้โน่น
ตาแตงอันนี้ต้นกล้วยใหญ่มาก
นี่ต้นกล้วยครับ
ตาแตงอันนี้ต้นกล้วยใหญ่อ่ะ
นะครับผม อันนี้ต้น อะไรนะเดี๋ยว จำก่อน
แต่ให้พี่ไปด้วย
ที่ไว้ทำเรือน่ะ แต่มันจะมีกลิ่นเหม็นถ้ามีดอกนะฮะเนี่ย
แล้ว
ลืมได้อย่างไรเนี่ยฮะเด็กๆนะครับกำลังแวะเยี่ยมชมครับ ผลงานการสร้างของผมเองครับ ก็ลงทุนไปประมาณ เกือบแสนครับ นี่ตรงนี้เลยเนี่ย ก็ เนี่ยเด็กๆก็วันนี้ คุณครูเขาเกษียณก็เลยหยุดนะครับ
ตาแตงตาแตดูตาแตดู
ครับผม นู่นนะครับ ผม
อ๋อด้วย
ทำโซนป่าอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับโซนป่า เนี่ยนะครับต้นไม้ก็ทยอย ก็โตแล้วครับ นี่โอ้โหเด็กก็จะต้นกล้วยอย่างเดียวเลยครับ
ตอบอะไร
นี่นะฮะ ต้นไม้นะครับ ก็มันเริ่มใหญ่แล้วนะครับ
จะแดงคือดอกอะไรอ่ะ
เนี่ยครับ
ต้นอะไรน่ะ
ไหนต้นอะไรครับ
อาจารย์อันนี้ต้นพริก
ไม่ใช่มั่วแล้ว ก็จะมีเนี่ยฮะต้นไม้มันก็ขึ้นอย่างงามนะ
อาจารย์อันนี้ต้นพายุเหรอ
ต้นพะยูงครับ
อันนี้ ต้นพายุ
ตัวนี้ต้นอรางครับเนี่ยต้นจำได้ต้นอรางครับเนี่ยต้นอรางครับ
อันนี้ต้นกล้วยก็เยอะ
ต้นกล้วยก็เยอะนะครับ
ไงต้นกล้วย
เนี่ยดูฮะต้นไม้ผมแซมไปทั่วเลยครับอันนี้เป็น
ตาแตง
พอดีเด็กหยุดก็เลยวันนี้ก็เลย
แต่หนูจะออกไปได้ยังไงเนี่ย
ออกไปไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปนะ
ตาแดงทางน้ำไปได้ไหม ทางน้ำมันมีน้ำบอก
อันนี้
มันคืออะไรน่ะ
ให้ดูบรรยากาศนะครับนี่คือโซนนี้ผมจะ ปลูกป่าไว้แบบเป็นป่าเลยฮะเนี่ยครับ
ตรงนี้มันจะมีรังผึ้ง
นี่ครับ เป็นใช่มีรังผึ้งแล้วก็ผึ้งก็มาอยู่แล้วนะครับผึ้งพวกอะไรเนี่ยครับ แถวนี้จะเป็นโซนแบบป่าจริงๆนะฮะ
รังผึ้ง
ผมปลูกต้นไม้แบบชิดกันเลยนี่ฮะ
ขอระบังผึ้ง
ไม่
มาเร็ว
มีไปเลยไปเดิน ครับ มีต้นไม้พวกผลไม้มาแซมอยู่นะครับก็สลับกับต้นป่านะครับ
เอา
ครับ
ไม่ทันเหรอ
เราก็จะมีนี่นะครับ
ผึ้งเหรอ
ที่หลายๆท่านเอา
ว้าย
ปลูกแล้วนะครับ
มา
นี่นะครับ ข้างล่างก็เต็มนะครับของ เป็นป่าแล้วก็นี่เห็นไหม นี่ผมปลูกไว้ตั้งเยอะเลยมันเริ่มโตแล้วครับ
นั่นไง
นี่ฮะ
ปลูกไว้นี่
แล้วก็กระชาย
ตาแตงใครปลูกอ่ะตรงนี้
ต้นกระชาย นี่ดูมะพร้าวก็เริ่มใหญ่แล้ว นี่นะครับอันนี้พี่ไบค์ก็ปลูก ข้าวหอมก็มาปลูกด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะหอมได้ปลูกไหมวันนั้น ปลูกเนาะข้าวฟ่างไม่ได้มาปลูกไหมครับ จริงเหรอครับ นี่ก็ถือว่าเป็นนี่ไงฮะเดี๋ยวผมดูฮะโซนเนี้ย เนี่ยเป็นเกือบ ผมปลูกโหติดติดติดกันเลยอะ ตอนเป็นป่าแล้วนะฮะ
มาเหรอ
ทำเป็นป่าเลยผม เนี่ยตอนเนี้ยก็จะมีพวกผึ้งพวกอะไรเคยมาอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยผึ้งพวกอะไรมาอยู่นะครับ
ตาแตงไหนรังผึ้งอ่ะตาแตง
นี่ฮะ รังผึ้งเขาละมันร้างไปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่
รังผึ้งมันหาย
เป็นบรรยากาศที่หลายๆคนนะครับ อยากทำโคกหนองนาเนาะนะครับ ลองทำไปเลยถ้ามีที่นะครับ1 ไร่ก็ลองทำดูสักไร่หนึ่งก็ได้ นะครับ
ไม้
ผมคิดว่าเวลาทำ มันได้มีกินมีใช้แน่นอนนะฮะเพราะว่าหลายๆท่านบอกว่ามีไม่มีกินไม่มีใช้ครับมีปลามีตลอดนะครับถ้าคุณอยากกินก็ใช้ เอาแหมาอะไรหว่านนะครับ
ตาแตงทางนั้นมันเดินไปไม่ได้อ่ะ
เอาแหหว่านก็ได้นะครับ นะฮะแต่ถ้ายิ่งมีพัฒนาชุมชนมาช่วยด้วยผมบอกว่า
อ๋อ ทางนั้นมันจะไปไม่ได้ทางนี้
เป็นส่วนหนึ่งที่เราไม่ต้องลงทุนครับแต่ตัวนี้ผมลงทุนไปประมาณ ผมขุดเนาะก็เกือบ ประมาณเกือบแสนครับเดี๋ยวเด็กเด็กจะลงคลองนะครับเดี๋ยวจะข้ามคลองนะครับระวังตกคลองนะครับ นี่เด็กๆนะฮะ ไปช้าๆนะครับใจช้าๆพี่ไบร์ทไปก่อนไปช้าๆไปช้าๆจับ ไปเลยพี่ไบร์ทไปเลยพี่ไบร์ทไปข้ามไปเลยนี่นะฮะ ไปเลยพี่ไบร์ทวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย โอเคครับแล้วก็ข้าวฟ่างลงนะครับข้าวฟ่างก็จะข้ามคลองเหมือนกันครับนู่นพี่ไบร์ทบ๊ายบายสิครับ นู่นพี่ไบร์ทบ๊ายบายเลยครับบ๊ายบาย ครับผมอ่ะอย่าพี่อย่า ใครจะตกน้ำกันก่อนนะฮะนี่ฮะ
แต่ในนี้มีปลาไหม
นี่นะฮะก็จะมี
แต่ในนี้มีปลาไหม
ครับเดี๋ยวจะให้อาหารปลานะครับเดี๋ยวเราซื้ออาหารปลามาอยู่ครับ จะต้องไปฝั่งนั้นนู้นเนาะนะครับอ่ะนะฮะ นี่นะฮะ
ตรงนั้นก็มีปลา
โอนะฮะส้มโอ